ลัคนาราศีสิงห์มีนาคมนี้ เดือนนี้รอดแล้ว นารีอุปถัมภ์การเงิน ได้แฟนได้คู่ชีวิตเริ่มลงตัว สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ของอาจารย์เกรทเทวานะครับ และ อี พี นี้นะครับก็สำหรับคนที่เกิดในช่วงราศีสิงห์ก็มาฟังได้เลย หรือเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดแล้ว ลัคนาสถิตสิงห์ก็มาฟังได้ยิ่งดีเลยนะครับตรงนี้ แต่ก็จะแนะนำสิ่งที่ดีไปกว่านั้นนะครับ ก็คือแนะนำให้กดติดตามตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่ากระดิ่งทั้งหมดครับ จะเป็นรูปนี้ครับ ติดตามแล้ว นะคือสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะส่งคำทำนายวางแผนชีวิตให้คุณล่วงหน้าเลยนะครับ เป็นผู้ช่วยเลยก็ว่าง่ายนะครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับ มีปัญหาบอกทางแก้หรือหาตัวช่วยให้ก่อนแล้วรอดก่อนอีกนะครับ เรียกว่ามันดีกับตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ แล้วคำพยากรณ์นี้นะครับ เป็นการทายดาวจร ภาพรวมเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าจะให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่าน บวกกับดาวจรนะครับ ว่าจะได้หรือจะเสีย หรือจะดีหรือจะร้ายอย่างไรนะครับ ถ้าสนใจก็ต้องแอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ และนี่ครับคือดวงดาวที่นำมาใช้ทายนะครับ ของเดือนมีนาคมครับ ไฮไลท์ใหญ่ๆก็จะมีดาวพุธนะครับ ที่ย้ายสองครั้งภายในหนึ่งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ ย้ายสองครั้งนี่แปลว่าดาวพุธเดินหน้าเร็วมากนะครับ เราต้องทำอะไรให้รวดเร็วนะครับ ส่วนดาวพุธจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ แล้วที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ได้เฮดังๆของคนลัคนาราศีสิงห์คือดาวพฤหัสย้ายนี่แหละครับ วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเดือนนี้แล้วนะครับ เดือนมีนาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นได้เฮดังๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่แหละครับที่จะบอกก็คือว่า ดาวพุธนะครับ เป็นดาวการเงินของเราเลยนะครับ ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ จะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวการเงินเดินเร็วมากนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันเนี่ยก็ย้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ ทำอะไรบ้างถูกไหมครับ แน่นอนครับต้องเจรจาครับ เพราะเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าทำได้หมดเลยนะครับ เรื่องคำพูดเจรจาการเงินที่ติดขัดมานานหลายเดือนนะครับ เพราะไปตกอลิอยู่โอ้โหหนักมากนะครับ ก็จะรอดแล้วเห็นไหมครับ อ่า มันก็ต้องพูดต้องเจรจาต้องสื่อสารต้องติดต่อนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนปัตตานีหรือหุ้นส่วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้หุ้นส่วน partner ช่วยเหลือกันได้หมดนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวราหูก็ไปอยู่ในเรือน กรรมะอีกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปสัมพันธ์กับงานอีกก็แฟนก็ช่วยได้อีกแฟนหุ้นส่วนนะครับหรือพูดง่ายๆจะมีลูกค้ามากขึ้นก็ได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลมากขึ้นแต่คุณก็ต้องลงมือทำนะไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันจะมีคนมาช่วยนะครับ เจรจาพารวยและเป็นเทวีโชคคือ ผู้หญิงไงครับเทวีเพราะนั้นให้ผู้หญิงเป็นสื่อกลางในการขายในการติดต่อในการเจรจาเนี่ยก็จะทำให้เราได้เงินได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นได้ไวขึ้นนะครับตรงนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องการงานครับ โอ้โหนี่ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภานะครับดาวอังคารย้ายเนี่ยครับแล้วอยู่ไปทั้งเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ เรียกว่าได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ามีตัวช่วยในเรื่องการงานนะครับงานจะมีอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็คือ จะมีมุมที่จะสำเร็จได้เหมือนกันแต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยนะครับเออแล้วเลยผมเลยบอกว่าต้องแก้ปัญหาก่อนนะถึงจะดีและดาวอังคารกับดาวราหูก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์เห็นไหมมันต้องเหนื่อยมันต้องสู้มันต้องลุย ทำกลางวันไม่ได้ไปทำกลางคืนแล้วก็ต้องขยันด้วยนะเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเรียกราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองเห็นไหมครับ ได้ทั้งอุดมเกณฑ์ได้ทั้งราชาโชคนะเพราะฉะนั้นต้องเร่งทำต้องขยันต้องลุยครับจะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จถามว่าติดขัดไหมอ่ะก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างถูกไหมครับมันไม่ได้จะราบรื่นอะไรไปซะหมดนะ แต่คำว่าอุดมเกณฑ์หรือราชาโชคแปลว่าจะมีคนมาช่วยเหลือในยามวิกฤต เห็นไหมก็จะทำให้เราผ่านได้อ่าแล้วไอ้ที่จะช่วยเรามีอะไรบ้างก็ครอบครัวก็ได้ ก็ดาวอังคารมาจากภพพันธุก็แปลว่าญาติพี่น้องรถที่ดินอะไรต่างๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราไปอยู่เรือนการงานก็แปลว่าพร้อมจะช่วยเหลือเราพร้อมจะให้โชคเราหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับอสังหานี่ก็จะดีมากนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรลองไปคุยกับแฟนไปคุยกับญาติพี่น้องพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดการช่วยเหลือให้ผ่านจากจุดวิกฤตหรือจุดที่เหนื่อยได้แต่ให้รู้ไว้นะว่า งานเราอะถ้ามันแก้ปัญหามันจะดีมากเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์เห็นไหมครับย้ายวันที่สิบเก้ามีนายิ่งกลางเดือนไปแล้วภาพยิ่งชัด อ่ากรรมะไปมรณะเห็นไหม มรณะก็คืออะไรแก้ปัญหาถ้าทำงานแล้วช่วงนี้ได้รับผิดชอบงานที่ไม่ค่อยตรง อ่าเราก็ทำต่อไปมันเป็นแบบนี้นะครับโอ้แล้วอยู่ดิดาวอาทิตย์เราก็ไปอยู่ในเรือนมรณะอีกในวันที่สิบสี่มีนานะครับ อ่าแล้วอยู่ไปถึง อีกหนึ่งเดือนนะแล้วดาวพุธก็มาโคจรอีกในวันที่ยี่สิบหกมีนาเห็นไหมถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยหลังยี่สิบหกมีนาก็ต้องเซฟหน่อยนะครับแต่ในที่เนี้ยผมจะถ่ายในรูปแบบให้มันเห็นภาพว่า การที่ดาวไปอยู่ในเรือนมรณะนะแต่เป็นดาวคู่มิตรกันเห็นไหมพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาเห็นไหมเป็นคู่ธาตุน้ำอาทิตย์กับ ศุกร์ก็เป็นคู่สมพลอาทิตย์กับพุธก็เป็นคู่วิชาการเนี่ยแสดงว่า เราจะได้รับผิดชอบงานหรือทำหรือจะมีรายได้ มาในรูปแบบที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือซิกแซกนั่นเองเห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสียไปทั้งหมดนะมันก็มีมุมที่จะได้ด้วยแต่เราจะต้องแก้ปัญหาต้องซิกแซกต้องใต้โต๊ะมั่งคุยในที่ทำงานไม่ได้ไปคุยข้างนอกอะไรเงี้ยคือมันต้องมีเทคนิคในการทำงานมากขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเลยอ่ะมันต้องมีซิกแซกอ่ะ หนึ่งบวกศูนย์จุดห้าบวกศูนย์จุดห้าถึงจะเป็นสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ไว้ว่าเดือนนี้เรารอดแต่เราต้องมีเทคนิคในการทำให้มันรอดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก แล้วเราไปประยุกต์ใช้เนี่ยเราจะผ่านได้นะครับนะเพราะนั้นก็ให้เข้าใจตรงนี้เลยนะในเรื่อง งานกับเรื่องเงินเนี่ย นั้นเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้เลยนะครับไปลองดูได้ แล้วเรื่องความรักครับ โอ้โหก็ต้องบอกเลยนะว่า คู่เราจะมีพลังงานสูงขึ้นนะครับเพราะว่าคู่เราคือราหูไปเจอดาวอังคารครับคู่ธาตุลมไง เห็นไหมก็จะมีพลังคึกคักรวดเร็วมากขึ้นเพราะนั้นก็ช่วยให้เขาช่วยเกื้อกูลเราได้นะครับแต่อย่าวอกแวกอย่าไปนอกใจ นะครับ อ่าเพราะอะไรเพราะว่าอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาก็ได้อาจจะไปเจอเรื่องของมือที่สามก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าเมนเทนหรือประคับประคองดูแลเข้าใจกันนะครับผมเชื่อว่าถ้ารักกันมากพอหรือเข้าใจกันมากพอเนี่ยก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ แล้วทำยังไงไม่ให้ไปวอกแวกก็เอามาช่วยเหลืองานไงครับไม่ให้มีเวลาไปทำอย่างอื่นไงเห็นไหมก็ช่วยได้แล้วนะครับตรงนี้งานเราก็ดีขึ้นเงินเราก็ดีขึ้นความรักก็ดีไปด้วย เห็นไหมยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวอ่า ต่อไปเรื่องคนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยก็แน่นอนนะดาวอาทิตย์มรณะไปร่วมดาวศุกร์ดาวพุธที่ผมบอกไปแล้วนะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักโมเมาเสพสมจนสมสารเนี่ย มีเกณฑ์นะครับที่จะได้ มีอะไรกันแบบ ลับๆก็ได้นะครับตรงนี้ก็ดูให้ดีแล้วกันนะถ้ายังวัยเรียนอยู่ก็ไม่ควรนะครับแต่ถ้าทำงานแล้วเนี่ยก็พิจารณาดูได้นะครับตรงนี้สัมพันธ์กับงานด้วยนะครับตรงนี้ ฟินไปและที่ผมบอกข่าวดีคือวันที่ ยี่สิบเก้ามีนาครับยิ่งปลายเดือนยิ่งดีครับยิ่งเฮงคือดาวพฤหัสจะมาช่วยแล้วเล็งลัคนานี่มันคือจุดเปิดจุดเปลี่ยนจุดที่ดี เสริมกระดวงโสดก็จะเจอเนื้อคู่อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับก็เรียกว่าแต่จะดีกลางเดือนภาพมันก็เลยจะไปชัดประมาณเมษาก็ได้แต่ที่แน่ถ้าทำตามนี้ที่ผมบอกนะมันดีตั้งแต่เดือนมีนาแล้วครับอ่าเห็นไหมใช้ตัวช่วยให้เป็นเห็นทางรวยเห็นไหมให้หุ้นส่วนให้แฟนช่วยสิครับจะไปยากอะไร สุขภาพก็ต้องบอกว่า หลังคือมันอ่อนแอมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเพราะดาวประจำตัวดาวอาทิตย์เป็นปุปุปะปะเห็นไหมได้เดินทางไกลด้วยอะไรด้วยเสร็จแล้วพอหลังวันที่สิบสี่มีนาโคจรไปเป็นมรณะก็เดินทางต่ออีกพอเดินทางเยอะก็อ่อนแอไงไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนอะไรแบบนี้หรือเครียดอะไรก็ตามนะก็ให้ดูแลสุขภาพหรือบางครั้งก็ไปหาหมอบ้างก็ได้นะครับหรือทำสมาธินี่ทางแก้นะครับอย่าทำสมาธิคือทำอะไรเดินสายกลางเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ก็เลยแบบจะได้ไม่วอกแวกไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปเจอคนถูกใจคนใหม่เดี๋ยวมีปัญหาเพราะเรามีแฟนแล้วอะไรแบบนี้เห็นไหมพออยู่ในทางสายกลางก็ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับสายตาการมองเห็น อ่าหรือ ช่องท้องลำไส้ อะไรพวกนี้ได้หมดหรือปวดเท้าอะไรเงี้ยเพราะเดินทางเยอะได้หมดเลยครับต้องดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภบ้างครับ มากับแฟนสิครับแล้วมาไวด้วยนะคือมาวันที่เก้ามีนาถึงยี่สิบห้ามีนาเท่านั้นด้วยนะถ้าภาพจะชัดมากก็คือ เขาเรียกว่าอะไรลาภะไปอยู่ปัตตานีเห็นไหมมากับแฟนมากับคู่มากับเพศตรงข้ามให้แฟนซื้อให้อ่าให้แฟนให้คู่ซื้อนะส่วนปลายเดือนเนี่ยไปเน้นต่างประเทศหลังวันที่ยี่สิบหกมีนาไปแล้วเห็นไหมลาภะมรณะถ้าได้มันก็ได้จากแดนไกล หรือใต้ดินอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็งดไปก่อนเพราะมรณะแล้วมันก็ไม่ควรเล่นนะ แต่ถ้าจะเล่นเนี่ยผมก็ต้องบอกแล้วไปต่างประเทศ แต่ถ้าเสี่ยงโชคก็ อย่างแน่นอนคือดาวโชคลาภเป็นเทวีเทวีคือผู้หญิงกับเสี่ยงกับผู้หญิงก็จะมีโอกาสถูกมากขึ้นนะครับตรงนี้ซื้อกับผู้หญิง ส่วนในเรื่องครอบครัวก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับเพราะได้เป็นราชาโชค นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ลูกบริวาร จะดีมากก็คือวันที่ ยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาอยู่ในมุมที่ดีเห็นไหมแต่ถ้าต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีช่วงปรับเปลี่ยนช่วงเข้าช่วงออกก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นไปตามดาวเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองนะครับไม่ต้องเครียดนะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็เลยให้เลขไว้สามศูนย์หกห้าครับนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้เนาะอันนี้ก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับรับรองดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับถูกใจนะครับสามารถร่วมสนับสนุนช่องอาจารย์เกตเทวาได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด ครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับมาเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ต่อไปนะครับจะเท่าไหร่อย่างไรก็ได้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนช่องนะครับ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วอยากดูดาวเดิมบวกดาวจรเป็นเช่นไรหรือมีเรื่องต้องตัดสินใจนะครับ มาเลยครับยินดีดูให้ทุกเรื่องดูให้เต็มที่ไม่มีกั๊กนะครับประสบการณ์เกือบสิบปีเนี่ยอยู่กับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศมาเนี่ยหรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ลักษณ์ฟันธงเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเขาเนี่ยก็จะดูให้แบบจัดลึกจัดเต็มเลยนะครับตรงนี้และที่สำคัญผมอยากจะบอกเลยว่า ในภาวะปกติเนี่ยหรือคุณมาฟังเล่นๆเนี่ยคุณก็ควรจะมาดูด้วยเพราะเราจะได้รู้ว่าเรื่องอะไรที่เราต้องต้องป้องกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยมาดูตอนที่มันมีปัญหาแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากครับ เพราะนั้นมาดูก่อนว่าเรื่องในดวงเราควรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังเห็นไหม คือดูในภาวะที่เรายังไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมันดีกว่าดูตอนที่มันแย่แล้วนะครับฝากด้วยนะครับตรงนี้ค่าครูเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือ แอดไลน์ แอดไซน์ เกตเทวาหกห้าครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดนะครับกฎกติกามารยาททำอย่างไรบ้างถ้าเข้าใจรับได้นะครับก็แตะไปที่คีย์บอร์ดพิมพ์คำว่าจองคิวได้เลยครับแอดมินจะ หาเวลามาให้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมครับท่านผู้ประกอบการท่านใดนะครับอยากร่ำรวยมากขึ้นนะครับ ผมยินดีเป็นส่วนหนึ่งในการไปเรียกลูกค้าให้ท่านนะครับเพราะว่าดูจากภาพเห็นเลยนะครับเพราะไปออกอีเวนต์มานะครับก็ลูกค้าฟังกันเยอะแยะมากมายครับก็ซื้อรถกลับไปด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ติดต่อได้เลยนะครับที่ไลน์นี้นะครับรับออกงานอีเวนต์เพื่อทำให้ท่านรวยขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วอย่าลืมครับไปชมคลิปถัดไปนะครับ อ่าแล้วก็ใครอยากรู้ลัคนานะเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีนะครับก็ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับและจังหวัดเกิดด้วยนะครับใต้คลิปนี้เท่านั้นครับเดี๋ยวจะผูกดวงให้อย่างแน่นอนนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนรอดก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับอาจารย์เกรทเทวา